เดี๋ยวครับ ช่อนครับ เวิร์กนี้โอเคอยู่นะ น้ำขึ้นตลอดเลย โดนลากไปแล้วมั้ง โซนนี้เป็นโซนที่ได้ปลาช่อน 2-3 ตัวแล้วนะครับ โน่นแล้ว มาแล้วครับพายุ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ นั่นไง เอาแล้ว มี FC ตามมา
เคาน์เตอร์มือเปล่ามือ
หมอคัตเตอร์ครับ โอ้ยกดนี่หว่า
เช้านี้ครับเมื่อคืนพายุเข้าครับ
ไอโดน่าจะจัดการไปครึ่งตัวแล้ว
กินโหดเกิน เดาเลย
ตรงนี้ปักตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ครับ
พามายามเบ็ดนะครับเมื่อกี้พายเรือมานะครับผม จากแพ เข้าริมฝั่ง ได้ตัวแล้วนะครับ โอ้ช่อนไซส์สวย แจ๋วครับ
สวยงามจริงครับสถานี ผมว่าสวยงามจริงครับ
ตอนนี้บรรยากาศดีๆครับแดดร่ม ครึ้มๆนะฮะแดดอ่อนๆ ตรงไหนต่อพี่ปุ๊ ต้องระวังรังแตนด้วย ตามพุ่มไม้
ถามกูรู้กูดู
เมื่อเช้าโดนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูครับไม่โดน
เอ้ยเมื่อวานเนี่ย บรรยากาศตอนนี้นะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหลังจากพวกเรามายามเบ็ดริมฝั่งนะครับ นู่นครับทางนู้นตกแล้ว
เดี๋ยวเราเอาขวดคุณเอาขวดไป
ฮะ
กินในแพในเรือไหม หรือไง
เออ
ดีไหม
กลับแพใช่ไหม
แล้วกับแพกิน
ไป
ไปเปิดมา ใช้เหมือนเดิมนะ อุ้ยเนี่ยติดเนี่ย
นะนั่นไง ช่อนป๊อกครับ
มึงก็รู้ติดเหมือนกันเนี่ย ติดตรงนี้มัน
เออ
ดิ้นอยู่เนอะ ว่าแล้วมีเสียงอยู่
ทางนี้โซนนี้โอเคอยู่
มาถ่ายเนี่ยติดอยู่เนี่ย อู้หลุดไปแล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่ นี่เนี่ย นะครับ
ช่อนครับ มันหมานครับผม
มันก็ติดเลยเนี่ย
โอเคครับ
โอ้
เวิร์กนี้โอเคอยู่นะ
ได้นี่ ฮะ
เวิร์กนี้โอเคอยู่
เนี่ยมึงนี่อยากมาปักอยู่เนี่ย
น้ำขึ้นตลอดเลย
เนี่ยเลาะปัก ชายหญ้าเนี่ย มันขึ้นไว้นี่กว่า
น้ำขึ้นไวนะ
ความขึ้นเยอะ เปลี่ยนแนว
โอ้ก็เมื่อกี้ตกอย่างหนักเลย ปลาไม่ได้ตกเลย พอจะเหวี่ยงเบ็ดแค่นั้นน่ะบึ้มลงมาเลยอย่างหนัก
เอาไว้นี่วะ
เหมือนฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้ว
มาแก้วอ่ะ
เราโดนแน่เลยวะ นี่น้องมาหา มาปักเบ็ดเพิ่มโซนนี้นะฮะ โซนนี้เป็นโซนที่ได้ปลาช่อน 2-3 ตัวแล้วนะครับ
นี่
ลองดูครับ
ปลาแอบก็เลยเนี่ย ปลาแอบก็เลย
พี่ปูเห็นหมายแล้วนะครับ
เป็นหมาก็แหวกครับ
แหวกก่อน ฝนลงเม็ดแล้วนะ ปูทันฝนไหมเนี่ย นู่นนะครับ มาแล้วครับพายุ
มันมาอีกแล้ว
ตั้งแต่มาที่นี่ ตกหนักมากนะครับตอนนี้ ตกแล้วหยุดแค่ช่วงเวลาเดียวแล้วก็ตกขึ้นมาหลายรอบมาก จนตกปลากันไม่ได้เลยครับผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาปักเบ็ด
ยีเบรก
หยุดแป๊บเดียวครับตกอีกแล้วครับ ผู้พามายามเบ็ดครับ ช่วงเย็นละ กี่โมงพี่ปุ๊
ตอนนี้4:50
4 โมงนะเมื่อกี้ฝนเพิ่งเทกระหน่ำลงมานะ
โอ้โห ตัวเล่นมาเลยปลาเล่นมาเลยวันนี้
ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ
เนี่ยพัน
จุดเดิมด้วยนั่นไง เอาแล้ว
โอ้ยจนป๊อก
ช่อนป๊อกครับผม ยามเย็นครับ นี่ FC ตามมา
เดี๋ยว ตายเปล่า ตายแล้ว
เปลี่ยน
เดี๋ยวโอกาสมาเลย
ครับน้องตามมาให้กำลังใจด้วย ติดตามอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้กิน ผลงานนะครับผมปักเบ็ด สวยงามครับผม
มาตามกินนะครับ จะเอาทำเป็น เครือมันยังไม่เกาะ วันก่อนนี้ไม่ได้เวลาตกเลย
พายุเข้าตลอดเลยนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
เพิ่งจะมีจังหวะตก
นี่ได้ตกแค่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเองถือว่า
ครั้งแรกเนี่ยครับ
ก็ โอเคนะ เดี๋ยวลองตีก่อนจะกลับ มีเวลาอีกวัน1 ชั่วโมงไม่เยอะ ลองดูครับ วิ่งวิ่งก็วิ่ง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  วัตเตอร์ วัตเตอร์วัตเตอร์วัตเตอร์ปากหัวอยู่ หัวหัวหัว ไปเลยไป
เ
อารมณ์ไหนวะเนี่ย
อารมณ์ไหนครับ
มาอารมณ์ไหนวะได้ทอดแล้ว ได้ไปทอดแล้วตรงนี้ ถ่ายรูปส่งแล้ว
เจ้าครับเจ้าครับ สุดท้ายนะครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ